อุ้ย โอ้ย
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
โอ
โอ้
ย้
ย
อุ
ชิดอย่างนิ่มอ่ะมีที่ชิดด้วยเนี่ย
้ย 500X
โอ
จะบอกว่า 500X เทพก็ว่าได้
้ ย
ผมให้เบอร์ต้นของเมืองไทยเลยบอกให้กล้าพูดไม่อายปากเลยมีใครให้เยอะกว่านี้ป่ะสำหรับ Honda CB 500X ปี 2017 นะเอาตัวไหนก็ได้ดีกว่าที่ไม่ใช่ Upside Down อ่ะอันนี้คือตัวเก่านะแต่ดูดิโอ้โหบอล
มันเต็มยังวะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้ยเต็มจัดเลยอ่ะ
มาเลยปอนมาตามนิ้วพี่เลยคันนี้ Honda CB 500X
มา
500X เทพนะ
นะไล่ดู
ปี 2017 LED โอ้โห นี่อันนี้รอยจับ ที่จับโทรศัพท์นะ
อ๋อโอเค
ลืมใส่มาให้ก็คือเดี๋ยวใส่ให้เลยอะ
เดี๋ยวใส่ปุ๊บมันก็คือไม่ได้เห็นแล้วรถมันเลี่ยมครับ
หล่อเลยอะ ชิวหน้าแต่ง ตัวต่อชิวยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ก็คือ 5,000 กว่านะ
อืม
เพราะพี่ใส่ตัวนี้เหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อืม
โหทำไมเด็กจังเลยมีแค่นี้นี่กาด ต่อมา
นี่
กล้องหน้า
กล้องหน้ากล้องหลัง
อืม
โอ้โห นี่ ปั๊มบนอิตาลีนี้เท่าไหร่อาจารย์
มือสองเหรอ
มือสองก็ต้องมี
มือสองก็เกือบหมื่น
15,000คู่นี้อ่ะเนี่ยดูดิ โบ
ปั๊มบนลิโคม่า
โอ้โห
ในกระปุก
กระปุกรีโซมาแล้วจังเขาไปไหนวะนะเขาพูดไกลด้วยไม่มีไมค์ก็มาใกล้ๆผมหน่อย <laughs> โอ้โห
เออ เออ ไม่ก็ไม่ค่อยมีก็ขยันพูดด้วยนะ โอ้โหใกล้ไป ยัง
โอ้โหแล้วกล้องอย่างสั่นเลยตัวโยก <laughs> นี่ปอนไหลลงมาโอ้โหไหลลงมา
สปอตไลท์
สปอตไลท์
นี่เดี๋ยวโชว์สปอตไลท์ก่อนเลยดีกว่า
แม่งจ้าจริงเมื่อกี้
GR
นี่ขนาดยังไม่มืดนะ
ข้อดีของสปอตไลท์ตัวนี้คือ เวลาเราปรับมามันจะไม่ได้แบบดับไปเลยมันจะค่อยๆหรี่ลง
อ
จะลองกดืเด
ม
นี่เป็นไง นี่
อุ้ย
ว้าเป็นไง
นี่เป็นไง
อุ้ย
ตัวนี้ 8,000 ฝ่า
มันจะไม่แบบว่าดับแล้วเปิดเครื่องใหม่นะมันจะค่อยหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลง
เหรอ
โหดอ่ะ
ไปเรื่อย
นี่ upside down ชุดนี้แพงเลยมานี่เลย ชุด upside down เพราะตัวนี้เป็นตัวแต่งนะ
อื
upside down นะปั๊ม Brembo นะ ล้อหน้าของ CB 650
ม
มาเป็นโบ M4 ตัวนี้
นะ M4 โอ้โหคู่นี้ต้องมี 20,000 นะอาจารย์
อื
โอ้โห กาดหม้อน้ำ
มาทางนี้ก่อนไหมหรือไปทางนู้นก่อน
แต่เปีย ก็คือช่างภาพบอกว่าเอาสักทาง
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวค่อยๆไล่หน้าไป สายถักแล้วคือไล่มาอย่างดีเก็บรายละเอียดทุกเม็ด
อืม
เป็นไงคันนี้ service ใหญ่เรียบร้อยนะพร้อมเดินทางทั่วไทยเลยอ่ะ จะบอกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้อ่ะคันนี้เพราะว่าตั้งวงตั้งวาวแล้ว ที่พูดมาทั้งหมดก็คือรู้นิสัยรถเลยรถรุ่นน้องผมเอง
นี่อันนี้ขาจับสายคลัตช์เป็นของ CTR นะครับ
อืม
เป็นไง
เกียร์โยง
เกียร์โยง
ไบเกอร์พักเท้าหลังไบเกอร์
ของไบเกอร์ชุดนี้ก็หลายหลายตังค์แล้วอ่ะ
แล้วกระปุกน้ำมันเบรกหลัง Rizoma พร้อมสายถักทั้งระบบเลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็
ท่ออาคา
อาแท้
แท้ตรงรุ่นนะครับ
อืม
ปั๊มหลังโลโก้ใหญ่
ปั๊มหลัง โลโก้ใหญ่พร้อมสายถัก
ขา Spoon อันนี้ Biker นะแล้วก็ถ่ายสายถัก ไง
กันดีด
นี่ปี๊บ3ใบ ของโลโบ
โลโบ แล้วโลโบ3ใบก็มี 60,000 นะครับ
เหรอราคาเนี่ยนะ
ราคามือหนึ่งนะราคา
<laughs> ราคามือหนึ่งอ่ะ
โอ
เบิกนะ
้
โอ
ย
เขามีกล้องหลังเลยนะ
้ย นี่กล้องหน้า
เออ
นี่กล้องหลังใช้ได้
กล้องหลัง ไฟเลี้ยว LED ของโคโซ่แท้ ก็คือคันนี้บอกเลยว่าแท้ทั้งคันอ่ะปอน
โอ้โห
เมื่อกี้ช่วงหน้าเป็นไงช่วงหน้า upside down ใช่ไหม
มาดู
ช่วงหลังมีอะไรบ้างช่วงหลังไม่ค่อยมาเลยติดหลัง <laughs> นี่
ช่วงหลังไม่ค่อยว่าง
ช่วงหลังได้ O-ring
อันเนี้ย
O-ring
โอลิงครับ
O-ring ธรรมดาก็ว่าจะธรรมดาไปไหนบอกว่าเป็นรถ 500X เทพนี่
นี่ครับ โอ้โห
ซับแข็ง เกียร์โยงอันนี้เกียร์โยงอันนี้เป็น quickshift โอ้โห
Quickshift
โคตรหล่อเลย
เมื่อกี้ที่ผมขับมาก็คือใช้ quickshift นะเมื่อกี้
ตืดตืดตืด
แล้วนี่เขาของอะไรวะพี่
crash bar
crash bar เนี่ย
crash bar ของ RSC เฮ้ย SRC
SRC
เบาะ แล้วแบรนด์นี้โคตรแพงเลยมั้ง
Lex Line เหรอ
Redline
Redline เพราะดูลายเขาดิ
เสริมเจลมาแล้วนะบอกอันนี้
ลายเขาแบบ ว่าเหมือน red อะ
แล้วเขียนมา CB 500X แบบตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่น
ข้อดีของเบาะอันนี้คือเวลาเรานั่งใช่ป่ะ มันเป็นเหมือนหนัง Alcantara มันจะไม่ลื่น แล้วมันก็เสริมเจลมาแล้วด้วยเวลาจอดรถตากแดดนานมันจะไม่ค่อยร้อนมาก
ไม่ร้อน
แล้วก็อันเนี้ยที่มีอันเนี้ยเวลาผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายข้างหลังอ่ะมันจะไม่ค่อยไหลมันจะรับกับสรีระของผู้หญิงพอดี
ใช่เพราะว่าบางทีมันกำลังจะไหลตรงนี้มันก็โดน <laughs>
โดนขาโดนขาโดนขา
หัวเราะอะไรตอนนี้วะ อ๋อโดนขา
นี่ครับ Kevlar นะ
เขาถังคาร์บอน
นี่แล้วแรมอย่างนี้แต่งหมดเลย
ไอ้พวกอย่างนี้
วัดโวลต์ไฟบอกเกียร์
นี่ครับวัดโวน
โอ้โห โคตรหล่อปากนกแก้ว
ปากนกแก้วคือตรงไหนวะพี่
นี่ตรงนี้ มันเข้ากับตัวชุดหน้าปะ
อ๋อ
ปากนกแก้วตรงรุ่นตรงปีเขาเลยอะ โอ้โห
โอ้ย
นี่กระจก
เออกระจก
แพงนะ แพงนะตัวเนี้ยเพราะหน้าตาโคตรดีเลยนะ กระจกอยู่เกือบหมื่นเหมือนกันนะอันนี้ราคามือหนึ่งนะโอ้โหไม่ไหว
ของแต่งคันนี้ก็รวม
รวม300,000อะถ้าราคามือหนึ่งนะของต่างคันนี้ต้องมี300,000นะบอล
ใช่แต่อย่างที่บอกครับว่ารถ พอแต่งมาเยอะๆนะเวลาล้มโปรเจกต์คนซื้อจะคุ้มมาก
คุ้มจัดเลยเวลาเขาแบบนะ
คน ใช่
ดูเลขไมล์ เลขไมล์ 28,000รถ service ใหญ่เรียบร้อยนะนี่กล้องหน้ากล้องหลังกันน้ำนะ
ข้างหลังชัดปะเห็นผม
ชัด
นะ
ชัดแจ๋วเลย
ก็เห็นอยู่
นะโอ้โห
ใช่
ดูกล้องหน้า
จำได้ไหม
ฮะ อุ้ย
<laughs> กูให้อาจารย์ตกใจมึงอุ้ยแทน <laughs> ก็สักกระซิบแล้วจับหน้าอาจารย์ <laughs> สึกอุ้ยแทน <laughs> แบบไหนวะมึงจะแกล้งเขาแบบไหนเนี่ย มาดูขออนุญาตทำการตาร์ทหนึ่งที
เอ้ยอัพรันอัพรัน
<laughs> ใช้กับ 500X เหมือนกัน
โอ้โห
อันนี้เป็นสวิตช์แต่งแล้วเนี่ย มันมีไอ้นี่ไฟผ่าหมากมาให้
ใช่เหรอ อ๋อ
เปิดได้จากฝั่งขวา
อ่ะ
service ใหญ่เรียบร้อยเลยนะ
ดูระบบไฟอ่ะครับ อันนี้ อืม เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลยพี่ ไอ้ยาเปิดไม่เป็น
<laughs> อย่าพูดไป
<laughs> แล้วติดไม่
สวิตช์มันซ่อนยิ่งกว่าของกูอีก
ติด
เด้อ
ติดไม่อยู่ร้านไง
สวิตช์ซ่อนด้วยคันนี้หล่อจัดเลย
เหรอมันอยู่ตรงไหนมั่งนะ
คู่บนอยู่นี่นะ RG GR เนี่ย
อืม
ตัวล่างอยู่นี่
อ๋อนี่เหรอ
ใช่อันนี้สมต่ำ
อืม
เป็นไง
แล้วฟังเสียงท่อหน่อย
ปอน ให้ดูทั้งหมดโอ้โหแล้วท่ออาคาไม่ต้องห่วงเลย ทั้งหมดเนี้ยของแต่งเนี่ยที่บอกว่า300,000เนี่ยเป็นไปได้ไหม
นี่เกินจริง
ผมว่า
ไม่เกินจริงนะ
เออ
โอ้โห ก็ตอนแรกว่าโม้ก็ลองมาจิ้มดูดิ
ผมตกใจตรงไอ้นี่เลยอ่ะ
ปี๊บอะ
ปี๊บอ่ะ
60,000ท่อ 29,000โอ้ยจะเกือบแสนแล้ว
เออ
โอ้โหหล่อจัดเลยคันนี้ขออนุญาตดับเครื่องก่อน จัดไปสำหรับ 500X เทพคันนี้รถปี 2017 นะครับผม 189,000 เท่านั้นนะฮะโอ้โหแล้วตัวรถจริงๆก็แสนกว่าแล้วนะ
อืมแค่ตัวรถนะ
ใช้ตัวรถอ่ะงั้นเราจัดไปเลยครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวเพียง 89,000 ผ่อนแค่ 3,200 60 งวดเท่านั้นราคาเงินสด 189,000 สามารถต่อรองได้นะครับสำหรับเจ้า 500X เทพผมกล้าพูดเลยว่าแม่งเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งเลยเอ้า
อืม
อ่ะ
มันได้แบบสุดเล่นเล่นเรียกว่าเล่นเล่นสุดไปเลยซื้อทั้งทีนะ
ใช้คำว่าเล่นสุดเลยจริง จริงเพราะดูดิ upsize
อืม
มีตังเดียวทำไม่ได้นะ
ใช่
ต้องรอช่างด้วยนะ
จริงเหรอ
รอช่างมี feel ด้วยไม่งั้นออกมางานจะไม่เนียนเนี่ยดูดิงานเนียนกิ๊ก
อืม
จัดไป 189,000 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี้รับสายหรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์ @ARM UTDC นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ และช่วยให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยไปในทิศทางหนึ่งหรือเปล่าส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลย 9.8 คะแนนให้โคตรเยอะแล้วใจรักแล้วด้วย
อืม
ใจรัก5เล็กแล้วมัน
ดีจริงทรงแบบ
ครบเลยอ่ะอันนี้ก็คือ ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วอ่ะ
อืม
ครบที่สุดแล้วอ่ะที่สุดของแจ้แล้วอ่ะ
ใช่
เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน ร้องใหม่ร้องใหม่ไม่มีใครขัดด้วย
เกลียดนักมาหลอกกัน <laughs> กำลังจะต่อให้ไง
ขอบคุณมากนะครับผมฝากเข้ามาติชมกันได้หรือว่า พี่ๆน้องๆคนไหนมีแบบเอ้ยพี่อาร์แม่งโม้ว่ะของผมสุดกว่า
อืม
ส่งรูปส่งลิงก์มาให้ดูหน่อยเราอยากเห็นจริงๆนะว่า 500X ปี 17 หล่อขนาดนี้หรือว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าสุดอย่างนี้เราก็พร้อมซื้อนะครับผมให้ราคาสูงด้วย
ใช่ อืม
089 121 8309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีครับไม่ลองขับเหรอ
อาจารย์ขับไปแล้วนี่เฮ้ยอาจารย์ขับอีกทีนึงอาจารย์ขับวนเลยฟืดคุยมาตั้งนานลืมเลย
เออ เออ
อาจารย์เอาวนแค่ตรงนี้นะให้ดูสรีระท่าทางหน่อยนะ
ไอดูตอนออก
เนอะคันนี้มันโคตรจบเลยอะแบบ
ใช่ จริงครับถ้าราคาอย่างนี้แบบคิดซะว่าเพิ่มของแต่งมา3-4 หมื่นนะเพราะว่าราคาตัวรถก็
ก็แสนกว่าแล้วบอล
อืม
แต่ว่าดูดิโอ้โหเมมโบทั้งคันโอลิง
อืม
อะไรที่แพงอะพวกจับใส่เลย
แล้วอะไหล่แท้ทั้งคันนะครับ
แท้ทั้งคัน
ใช่บางทีเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใจไง ต้องย้ำต้องย้ำ ดูสรีระรถเนี่ย
ดูดิ อาจารย์สูง165น้ำหนัก
ใช่
65ยังแบบพิ้วเลยนะ
ใช่ อืม
อาจารย์ปีนเกาะกลางที <laughs> โชว์ ปีนเกาะกลางโชว์ที ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีดิ สวัสดีดิสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> กดขี้
ไอ้ลอยสวัสดี
ใส่ยังพี่ลอย
สวัสดีครับ <laughs>